วันนี้ชานมมีอาการไข้เบาๆ ทานข้าวได้ ทานยาเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะอ้วกไหม ต้องรอดูก่อน
ในนั้นก็ไม่ได้บอกว่ามีติดไปใช่ไหม
นางอยากเล่น นางอยากกิน
ไม่ใช่ที่หมอบอกให้ห่างกันไม่ใช่หมอ
นางอยากกินไก่ที่ต้ม
ไม่แน่ หมอไม่แน่ใจว่า
แต่คุณหมอบอกให้ทานข้าวอ่อนๆก่อน
ถ้านะแกไม่ถามเรื่อง
ลำไส้ยังไม่แข็งแรง
ยังไม่เป็นเนี่ย บอกว่ายังเป็นนะ อะไรนะ อะไรนะข้าวอะไรนะถามที่อะไร
วิ่งไปหาห้องน้ำ2 ครั้งเหมือนจะอยาก ถ่าย เหมือนจะอยากอึ แต่ยังถ่ายไม่ได้
ออกไปไปหาถุงใส่ผัก
มีล่าเริงบ้าง เหงาบ้าง
เข้าใจไหมพี่หลู ทำให้น้องดูดีหน่อย
วันนี้เอาความซุกซนของนาง ทั้งสองมาฝากค่ะ น้องป่วยน้องไม่สบายนะคะ น้องถ่ายบิดค่ะ ถ่ายเป็นเลือด เมื่อวานนี้4 ครั้ง พาไปหาคุณหมอเลยค่ะ คุณหมอจัดยามาให้เลยค่ะ มียาฆ่าเชื้อ ยาลดไข้ แล้วก็ยา กันบิดค่ะ ขอให้ฟ้าเมตตาประทานให้ชานมหายไวๆนะคะ ได้กลับมาเล่นกับบิงโก้ ให้เป็นเด็กดีของหมาม้า หมาม้าทั้งสองนะคะ คุณชาย อยากเล่นเหรอลูก หายไวๆนะลูก รู้ไหม สู้ๆ หนูห้ามอ่อนแอ ชานมเป็นคนเก่ง ชานมเก่งที่สุดในโลกเลย ตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้อ้วกไป1 ครั้ง ตื่นเช้ามามีอาการผะอืดผะอมเหมือนอยากจะอ้วก คล้ายๆน้ำเสลดเสมหะออก วันนี้หน้าตานางสดชื่นนิดนึง นางเล่นแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ส่งความน่ารักมาให้ แม่ๆดูกันนะคะ